สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ Tee Park jae joon Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำน้ำสมุนไพรนะคะ จากกระชายขาวกันนะคะ เริ่มต้นจากการเตรียมกระชายนะคะ เราก็จะทำการ เด็ดนะคะ ในส่วนของแง่งของกระชายนะคะ ให้เป็นนิ้วๆแบบนี้นะคะ เพื่อทำการ เตรียมในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นะคะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการหั่นให้เป็นแว่นๆนะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปเข้าเครื่องปั่นนะคะ ก็จะทำให้มันปั่นได้ง่ายขึ้นและก็ละเอียดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมนะคะ ในส่วนของกระชายที่เราหั่นแล้วนะคะ เข้าเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็เติมน้ำสุกนะคะ ที่ประมาณ 500 มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นก็จะทำการปั่นนะคะ เพื่อให้ตัวกระชายขาวนะคะละเอียดนะคะ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมนะคะ ในส่วนของ ส่วนที่เราปั่นแล้วนะคะ เตรียมเทใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อทำการ กรองนะคะ ในส่วนของกากและก็น้ำออกจากกันนะคะ พอดีว่าอุปกรณ์ของเราที่บ้านเรามีก็จะเป็นตัวกระชอนเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครมีผ้าขาวบางนะคะ ก็จะทำให้ทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราทำการกรองแยกกาก ออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของน้ำกระชายนะคะ เราก็ทำการต้มนะคะ และนี่คือหน้าตาของน้ำกระชายขาวนะคะ ที่เราได้ทำการต้มสุกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถเติมน้ำตาลหรือบีบมะนาวเข้าไปได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย